ครับสวัสดีครับผม พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของวันพุธที่10กันยายนปี64ก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนให้แอดครับแอดก็ขอขอบคุณครับมาณที่นี้นะผมแอดให้เป็นแนวทางนะผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับช่องทางติดต่อนะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้ครับผม ครับ ชุดที่ผ่านมานะใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีนะครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับครับกับที่ผ่านมาครับของวันอังคารที่ผ่านมาครับผมโอ้ของแอดแตกครับ3ตัวครับผม3ตัวตรงครับผมที่วงกลมไว้ให้ใครจับคู่ถูกก็แสดงความยินดีนะครับอย่าลืมนะครับผมแอดไลน์ครับสอบถามตรงนี้ครับมีกลุ่มครับเข้ามาสอบถามก็ดูได้มีอะไรก็เมนมาใต้คลิปเลยก็ได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ คนละ1ไลค์1ติดตามท่านก็คือกำลังใจนะครับผมแอดให้เป็นแนวทางครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชุดเด่นชุดรองครับผมอยู่ในตารางนี้ลองจับคู่ดูเอานะครับ ชุด2ตัว ถ่ายคลิปจะไม่ในท่านตามเคยนะครับ คนละ1ไลค์1ติดตามท่านก็คือกำลังใจนะครับผมไม่มีอะไรมากมาย ชุด3ตัว กับทีมผ่านมานะครับผมใครจับคู่ถูกก็ขอแสดงความยินดีนะครับผม ครับของแอดนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมกับเข้าไปดูสถิติย้อนหลังกันได้ครับผมพิมพ์เข้าไปว่าคำว่าสูตรกำลังวันนะครับผมมีครับมีสถิติย้อนหลังให้ดูนะครับผม เข้ามาดูนี่ครับ YouTube ครับพิมพ์เข้าไปเลยครับผมแอดไลน์เข้ามาสอบถามเลยก็ได้ครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมไม่มีอะไรมากมายชุด2ตัวนะครับ คาดว่าจะมานะครับ ลองจับคู่ดูเอานะครับแอดให้เป็นแนวทาง ชุด3ตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบคลิปแอดจะให้ครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของพุธที่10ครับเดือน11ปี64ครับผมไม่มีอะไรมากมายช่องทางติดต่อนะครับนี่ครับ แอดไลน์ครับสอบถามตรงนี้ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ ขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ